ความเป็นมาของตำบลควนโดน ควนโดนเดิมมีชื่อว่าดุสน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นควนโดน คำว่าควนโดนนั้น โดยได้นำคำสองคำคือควนหมายถึงเนินหรือที่สูง โดยปัจจุบันตั้งอยู่ณบริเวณโรงเรียนบ้านควนโดนและควนโดนวิทยา และในส่วนของคำว่าโดนนั้นเป็นชื่อของต้นกระโดน ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่มีดอกสีชมพู ชาวบ้านนิยมนำดอกมารับประทานแทนผัก ซึ่งขึ้นอยู่บนเนินเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงตั้งชื่อท้องถิ่นว่าควนโดน สวัสดิการชุมชนเป็นการริเริ่มสร้างสรรค์ของชุมชนท้องถิ่น ที่ร่วมกันสร้างระบบหลักประกันความมั่นคงของชีวิต เพื่อความอยู่ดีมีสุขของคนในชุมชนท้องถิ่นและสังคม มุ่งฟื้นฟูชุมชนท้องถิ่นให้มีการอยู่ร่วมกันด้วยความเอื้ออาทร พึ่งพาอาศัยกัน และการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ระหว่างคนกับคน คนกับธรรมชาติ และคนกับวัฒนธรรม ตามหลักศาสนาและภูมิปัญญาท้องถิ่นตั้งแต่เกิดไปจนถึงตาย ในตำบลควนโดนมีการจัดสวัสดิการให้กับคนในชุมชน โดยมีกลุ่มออมทรัพย์และกองทุนหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเงินทุนให้กับคนในชุมชน ได้รู้จักการประหยัดและการออมเงิน มีการส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีในชุมชน เกิดการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยในตำบลควนโดนมีกองทุนหมู่บ้านบ้านปรักใหญ่ใจดีหมู่ที่ 8 และนอกจากนี้ในตำบลควนโดนยังมีการส่งเสริมในเรื่องของกลุ่มอาชีพ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้ครัวเรือนสัมมาชีพชุมชนได้มีการรวมกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม เพื่อให้เกิดรายได้แก่คนในชุมชน โดยในตำบลควนโดนมีกลุ่มอาชีพประกอบด้วย กลุ่มหอมเจียวหมู่ 2บ้านสะพานเคียน กลุ่มรวมใจแม่บ้านหมู่ 2บ้านสะพานเคียน กลุ่มเลี้ยงโคขุนหมู่ที่ 4บ้านควนโต๊ะเหลง กลุ่มเพาะเห็ดหมู่ที่ 6บ้านหัวสะพานเหล็ก กลุ่มทำขนมพื้นบ้านหมู่ที่ 7บ้านบูเก็ตยามู กลุ่มผลิตเห็ดนางฟ้าหมู่ที่ 9บ้านนาปิก กลุ่มเช่าเต็นท์หมู่ 10บ้านคลองบาราเกต กลุ่มปุ๋ยหมู่ที่ 10บ้านคลองบาราเกต กลุ่มขมิ้นชันหมู่ที่ 9บ้านนาปิก และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนประกอบด้วยวิสาหกิจชุมชนร้านค้าชุมชนมัสยิดหมู่ที่ 2บ้านสะพานเคียน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรและแปรรูปสมุนไพรหมู่ที่ 3บ้านถ้ำทะลุ วิสาหกิจชุมชนแชมพูสมุนไพรเสาสะพาหมู่ที่ 7บ้านบูเก็ตยามู องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนได้มีการจัดสวัสดิการสังคมให้กับคนในชุมชน เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมความมั่นคงทางสังคม และตอบสนองความจำเป็นขั้นพื้นฐานของคนในชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งในด้านการศึกษาที่มีการช่วยเหลือเด็กยากจน ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียน ด้านสุขภาพอนามัยมีการตรวจสุขภาพประจำปีให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ และคนพิการ เพื่อให้กลุ่มผู้ด้อยโอกาสได้เข้าถึงสวัสดิการที่พึงจะได้รับ ด้านที่อยู่อาศัยมีโครงการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้สูงอายุ คนพิการ และคนยากจน โดยการเปิดรับบริจาคผู้มีจิตศรัทธาช่วยกันซ่อมแซมบ้าน ด้านการทำงานและการมีรายได้ มีโครงการฝึกอบรมอาชีพให้กับคนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ป่วยโรคเอดส์ในทุกๆปี อาทิเช่น โครงการอบรมเครื่องยนต์เล็กในเกษตรกรรม ด้านความมั่นคงทางสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน ได้มีการจัดตั้งโครงการรณรงค์ยุติความรุนแรงเด็กและสตรีในพื้นที่ เป็นการรณรงค์ไม่ให้เกิดความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันที่ 11 เดือนกันยาของทุกปี ด้านบริการสังคม ตำบลควนโดนมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ 45 ที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และในด้านนันทนาการ มีโครงการฝึกอบรมสุขภาพด้านร่างกายและจิตใจ มีการจัดกิจกรรมกระชับมิตรการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสานครกจำปาดะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากหลักสูตรสวัสดิการสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วันนี้มาทำความรู้จักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน นั่นก็คือกลุ่ม
กลุ่มแม่บ้านควนโต๊ะเหลงหมู่ 4 ค่ะ
วิธีการดำเนินงานจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ความเป็นมาของกลุ่มแม่บ้านควนโตเล้งคือ ในชุมชนของควนโตเล้งนี้เป็นประกอบอาชีพเกี่ยวกับตัดยางกรีดยางกันส่วนใหญ่ถึงก็เลย มีเวลาว่างมากเวลาฝนตกหรือว่าตอนบ่าย ซึ่งก็หนังกันหนังสุมหัวกัน ไม่มีงานทำก็เลยหันมาจัดกลุ่มกันว่าก็ได้สัก10 คน ทำขนมเพื่อให้มีรายได้ในกลุ่มจัดตั้งกลุ่มเมื่อปี 2548 วัตถุประสงค์ที่จัดตั้งกลุ่มขึ้นเพื่อให้ในชุมชนมีงานทำและมีรายได้เสริมได้ช่วยเหลือ นอกจากว่าการกรีดยาง ซึ่งก็มีให้มีความสามัคคีกันในหมู่คณะ คือเป็นจุดหนึ่งที่ว่าให้ ความรู้เกี่ยวกับต่างๆเกี่ยวกับสมาชิกคือให้ อบรมกันก็ทำขนมเกี่ยวกับบัญชีครัวเรือน มีความรู้มากซึ่งได้มีว่ามีเวลาได้มานั่งพูดคุยปัญหากันในหมู่บ้านเมื่อเรื่องยาเสพติดหรืออะไรนี้จะมาคุยกันในเวลาทำงาน ซึ่งก็ให้มีรายได้เสริมแล้วก็ สร้างพลังให้เรามีความเข้มแข็งกันในหมู่บ้าน สวัสดิการของกลุ่มจะมีการปันผลทุกปีของ การสิ้นสุดปีงบประมาณ คือว่า 30 ธันวาจะมีการปันผลตามหุ้นที่สมาชิกได้ลงไว้ และก็เหมือนว่าบุคคลที่มาทำงานมันจะได้มากว่าเพราะว่าจะได้เป็นรายเดือนด้วย ซึ่งก็ มีการออมทรัพย์ในกลุ่มด้วย ซึ่งเมื่อเวลาเจ็บไข้ไม่บายก็จะให้เบิกคืนละ100เมื่อนอนโรงพยาบาลนะแต่ว่าไม่เกินละ3 คืน
โอนัครีสโตยมัมบังสังขารา สตูลภาราคือเทพเทวามหาสมุทรไทย เหล่าอิสลามรวมชาวพุทธสุดซึ้งใจ จะประกอบการใดรักรวมใจกันสามัคคี เกาะตะรุเตาอาดังยังงามล้ำเพลินชม ดุจดังเมืองพรหมและสุดงามสมคำชมมากมี หมู่เกาะลีเปะชายทะเลหาดสวยดี ยังเสน่ห์เมืองนี้ล้วนคนมีน้ำใจแสนงาม ไก่ดำจำปาดะ เมืองพระและอิสลาม ทั่วถิ่นเขตคามนั้นมีสุเหร่าวัดวาอาราม พวกเราทำตามผู้นำหลักเมืองสตูลสมนามเจริญทุกยามพัฒนาเกษตรสมบูรณ์ จากทะเลบันดาลดวงใจรักมั่นคง คู่ขวัญอนงจงฝากมาลัยดอกไม้ให้คุณ จะวอนบนบานโตยงกงด้วยผลบุญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนรักสตูลจงอย่าร้างเลือน โอนัครีสโตยมัมบังสังขารา สตูลภาราคือเทพเทวามหาสมุทรไทย เหล่าอิสลามรวมชาวพุทธสุดซึ้งใจ